เองเป็นหญิงชั่วสองชาย เป็นกบฏต่อแผ่นดิน เองทำแบบนี้ทำไม
พี่เจอหน้าฉันครั้งแรก พี่ถามฉันบ้างไหม ว่าฉันอยู่ที่นี่ฉันมีความสุขหรือเปล่า พี่เป็นห่วงฉันบ้างหรือเปล่า ฉันจะบอกพี่ให้ ถ้าวันนั้นฉันไม่ตัดสินใจมาที่นี่ ชีวิตของทุกๆคน ชีวิตแม่ชีวิตพี่ หรือแม้กระทั่งพระองค์ท่านชเวลอง ทุกคนจะต้องมาตายเพราะฉันคนเดียวอะ ฉันไม่อยากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะพี่ ฉันขอร้องเลยนะ พี่อย่าเข้าใจฉันผิดเลยแค่นี้ฉันก็รู้สึกแย่มากพอแล้ว
และเองรู้ไหม ที่มาที่นี่ คำสั่งองค์เหนือหัวชเวลอง ให้พี่มาตัดหัวเองกลับไป แต่ถ้าเองไม่ไปกับพี่ แม่เราต้องตายเพราะฉะนั้นเองกลับไปกับพี่
ไม่ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะพี่ ถ้าว่าพี่ตัดหัวฉันไป ศึกสงครามก็จะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันจะต้องมีการสูญเสียอีกครั้งหรอพี่ พี่ฟังฉันดีๆนะ ฉันอัครเทวี ฉันไม่ใช่พระสวามี ฉันไม่ให้พระมเหสี ของพระองค์ท่านชเวลงอีกแล้ว คิดเสียว่าฉันอัครเทวี มันได้ตายไปจากโลกนี้แล้วฉันบอกให้กลับไปไง
ทั้งที่มึงรู้อยู่แล้วว่าแม่ต้องตาย แต่มึงก็เลือกที่จะไม่กลับ ถ้าเช่นนั้น ตัวมึงไม่กลับ กูขอตัดหัวมึงกลับไปขึ้นเฝ้าชเวลง
พี่ไม่ยอม ทำไมพี่ไม่เข้าใจฉันเลย
กูจำเป็นต้องเลือกแม่กู มึงไม่ใช่น้องกู
เห็นใจน้องเถิดน้อง อย่าคิดตัดพ้อเลยพี่ ยอมให้เขาอยาก ย่ำยี เหมือนคนไม่มี ความหมายถูกตีตา ว่าเห็นแก่ตัวเสมือนหญิงชั่ว สองชาย
มึงไม่กลับจริงๆเหรอ
ฉันขอร้อง พี่อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย มันจะเกิดสงครามขึ้นนะ
รู้ไหมกูมา ก็เพราะแม่ใจมึงช่างแย่ละยำ
พี่ไม่เข้าใจเหตุผลฉันเลย
ลืมคุณแม่ได้ อีใจดำสร้างเรื่องระยำยกใหญ่
ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักแม่
นี่พี่มาตามยังทำแข็งขึงจะตัดหัวมึงกลับไป
ฉันขอร้อง
ไม่กลับเหรอ
พี่
อ้าวเฮ้ ในเมื่อน้องไม่
ทำไมไง อย่าทำแบบนี้เลย
ก็จะเอาเรือนร่างไร้ดวงวิญญาณกลับไป ช่วยด้วย วังมหา
มึงไม่กลับเหรอ
เฮ้ย มึงอยากกลับ ก็กลับไปคนเดียวแต่กลับได้แต่วิญญาณเท่านั้นเหรอเว้ยเอามัน เอา เฮ้ย เอาละ ปล่อยมันรอดละ ส่วนทางด้านปิ่นยอมสู้พลางหนีมา
เฮ้ย ไอ้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย